ซีอึ้ง เอมี่พาไปเยี่ยมบ้านเก่าของคุณหญิงย่า ตอนจบพีคมาก อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานจนกระทั่งแต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วมา7 ปีระหว่างเอมี่ กลิ่นประทุมกับสามีซีศิวัฒน์โดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานความฮาอารมณ์ดีของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้ง อย่างวันนี้เราจะพาไปดูความอารมณ์ดีของทั้งคู่กับคลิปซีตะลึง เมื่อเอมี่พาไปเยี่ยมบ้านเก่าของคุณหญิงย่า เผยแพร่ผ่านช่อง YouTube บางพูนแคมปัส เมื่อเปิดประตูเข้าไปปุ๊บงานนี้ทำเอาหนุ่มซีตะลึงกับความอลังการบอกกูแต่งงานกับใครวะเนี่ย เอมี่เมาส์ต่อว่าเมื่อก่อนฉันก็นั่งกินข้าวแถวนี้แหละ ของพวกนี้พ่อแม่ก็เอามาจากยุโรป บ้านหลังนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยคุณหญิงย่า ให้แดดแต่แดดไม่เอาไม่ชอบอยู่บ้านใหญ่ๆเหงา รวยขนาดนี้ซีถึงกับถามว่าทำงานทำไมเอมี่บอกว่าเดี๋ยวจะหาว่าเมียไม่ทำงานอะไร ก็ต้องทำงานพอเป็นพิธี แต่สุดท้ายสาวเอมี่ก็โพสต์รูปภาพแวนโกะทำเอาหนุ่มซีบอกเมียมั่วมาก ไม่ใช่แล้วเลอะเทอะไปหมดเอาจริงๆ ถ้าเมียมีบ้านขนาดนี้จะเลิกทำงานเลย เอมี่ถึงกับบอกว่า ยอมยอมไม่ใช่บ้านฉัน แต่อยากให้เป็นมันเป็นร้านอาหารที่อยากมาเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของพัทยา วันนี้เราหยิบยกส่วนหนึ่งของความอลังการนี้มาให้ดูกันด้วย ไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า